ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 21 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ภายหลังแผ่นดินไหวก็เกิดไฟ แต่พระเจ้าหาทรงสถิตในไฟนั้นไม่ ภายหลังไฟก็มีเสียงเบาๆ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 5 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ในเวลาเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องสักการะบูชาแด่พระองค์ และเฝ้าคอยดูอยู่ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงรอคอยอย่างสงบในเรา ในขณะที่ความคิดของเราก่อขึ้นเงียบๆ ในส่วนลึกของตัวตนเจ้า จงอย่าเร่งรีบให้กระบวนการนี้เสร็จโดยเร็ว เพราะการเร่งรีบเป็นวิถีของโลก ลูกเอ๋ย แม้เราจะเป็นผู้สร้างสิ่งทั้งปวงในจักรวาล แต่เราเลือกที่จะถ่อมตัวลงมาสร้างบ้านเล็กๆไว้ในส่วนลึกของจิตใจเจ้า ณ ที่นั่นเองที่เจ้าสามารถเข้ามารู้จักกับเราได้อย่างสนิทสนม ณ ที่นั่นเราจะกระซิบพูดคุยกับเจ้า ลูกเอ๋ย จงทูลขอใจที่เงียบสงบจากพระวิญญาณของเรา เพื่อที่เจ้าจะได้ยินเสียงของเราที่เอ่ยภายในเจ้าเบาๆ เราพูดคุยกับเจ้าอยู่เสมอด้วยถ้อยคำแห่งชีวิต สันติสุขและความรัก จงให้ใจของเจ้ารับถ้อยคำแห่งพระพรของเรา จงวางคำอธิษฐานของเจ้าลงต่อหน้าเราและเฝ้าคอยด้วยความหวังเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระเยซูช่วยนำให้พบหนทางดีในวันนี้ได้เจอความจริง ไม่อยากเป็นเหมือนเดิมไม่เคยพึ่งตัวเองกลับมาเป็นอย่างที่เคยอยู่ทุกที พระเยซูช่วยนำให้พบหนทางดีในวันนี้ได้เจอความจริง